พี่ครับ พี่พอจะรู้จักบ้านหลังนี้ไหมครับ
อ๋อ ตรงไปทางนั้นนะคะ เจอทางแยกแล้วเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
From the sun. People get ready, get ready, 'cause here it comes, it's a light, a beautiful light, over the horizon, into our eyes. Oh my, my, how beautiful.
อ้าวรันพี่หน่อยฝากของมาให้อ่ะ
Oh my.
พี่อาร์ตมาตั้งไกล พักกินกาแฟให้หายเหนื่อยก่อน
เออร้านนี่มันกาแฟอะไรเหรอ ผ่านมาเห็นมีกันทุกบ้านเลย
กาแฟ ซี อี โอ ไง ใครก็ดื่มกัน
อืมหอมนะ อืมรสชาติก็ดี
นอกจากรสชาติดีแล้วเนี่ย กาแฟ ซี อี โอ เขาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพด้วยนะ
CEO Coffee กาแฟดีที่มีทุกบ้าน